นี่ฮะกำนันโอ้โหรวยร้อย ร้อย กว่าล้านครับ หลายร้อยล้านครับแก รวยแต่แก ดูครับขับรถนะครับ บังกรครับ <laughs> สี่ประตูบังกร นะฮะนี่ฮะเจ้าของหินดาน ที่แกไม่ใช่น้อยๆนะครับ ไม่มีทายาทด้วยครับไม่มีลูกไม่มีเต้านะเนี่ย <laughs> แกว่า อันนี้ก็ที่ของป๋าเหรอ โอ้โหกี่ไร่นี่พึงไร่ไหม ไร่ไร่เท่าไหร่ครับเนี่ย
สมัยก่อนไม่กี่ตังค์เลย
เหรอโอ้โหกวาดซื้อหมดเลยแถวนี้ โอ้โหเดี๋ยวครับไร่เดียวครับติดถนน สี่เลนครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ <laughs> โทรศัพท์มาเลยครับ <laughs> กำลังจะตั้งคลิปเอาเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน เนี่ยอ่ะเดี๋ยวกราบสวัสดีใหม่ครับ <laughs> นะวันหนึ่งนะครับรับโทรศัพท์ไม่ต่ำกว่าห้าสิบสายนะครับผมรับโทรศัพท์ ใช้สองเครื่องนะครับ บางคนบอก โอ้โหรับ ถ้าโทรมาพร้อมกันนี่ก็ สองเครื่องนะฮะ ถ้ามีสายหนึ่งมาปุ๊บเนี่ยโอ้ยเครื่องหนึ่งก็มานะครับ เนี่ย มา เดี๋ยวยังอยู่ กับ การส่งรถบัสนะครับที่โคราชนะครับเมื่อวานนี้ก็หัวหน้าสอนก็ได้จอด ตรง อำเภอกุดรังนะครับ เฟืองท้าย น้ำมันแห้งครับไหม้ควันกึบเลย นะฮะก็จอดให้หัวหน้าสอนเปลี่ยน รออะไรอยู่บ้านนะครับก็ผมก็มาส่งก่อนครับวิ่งมาก่อนนะครับ คือวันนี้ผมก็มาส่งตู้ตัวนี้มา อยู่ที่อำเภอห้วยแถลงนะครับ จังหวัดโคราช นะฮะอำเภอหินด่านนะครับ ไม่ใช่ ใครอื่นไกลครับเป็น ขาหมูหินด่านครับกำนัน หินด่านนะครับที่จัด ตู้รถบัสของเราอีกสองคันแล้วนะครับคันนี้เอามาส่งที่ สาขาหินด่านครับ เนี่ยเนี่ยถึงแล้วเห็นไหมครับ นะครับนี่ครับ สาขาหินด่านครับคันนี้ นี่ฮะกำนันโอ้โหรวยร้อย ร้อย กว่าล้านครับ หลายร้อยล้านครับแก รวยแต่แก ดูครับขับรถนะครับ บังกรครับ <laughs> สี่ประตูบังกร นะฮะนี่ฮะเจ้าของหินด่าน ที่แกไม่ใช่น้อยๆนะครับ ไม่มีทายาทด้วยครับไม่มีลูกไม่มีเต้านะเนี่ย <laughs> แกว่า ไม่มีทายาทครับ นี่ฮะแกรู้จักหมดแล้วครับนี่ฮะครับ ขาหมูหินด่าน เนี่ยเดี๋ยวเราผมมาส่งคันนี้เสร็จก็เดี๋ยวจะกลับไปเอาหัวหน้าสอนนะครับ เพราะว่าหัวหน้าสอนแก น่าจะรอเปลี่ยนเฟืองท้ายไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นไหมเดี๋ยวผมจะไปเอารถคันนั้นนะครับรถมินิบัส คันนั้นนะไปส่งที่สาขา ตลาดแค่นะครับ ปึ๊บ เนี่ย รถแกใช้งาน สวัสดีครับผม เอาลงเอาลงไหนครับ
นี่ครับตรงนี้ลงได้ไหมน่ะ มันจะไป
ของขวางเลยเหรอ
คือจะเปิดคล้ายๆถ้าจะขายอะไรก็จะเปิดด้านข้างออกไปอย่างเงี้ย
โอ้ย
มันจะได้ไหมลองดูดิ
มันจะได้ไหมเนี่ยปะ เอาหันหน้าไปทางนู้นใช่ไหม
หันหน้าไปนู้นอย่างเงี้ยตามตามถนนอย่างเงี้ย
เอ
แล้วก็ เอาออกให้กำนันหน่อย
มัน
มันมันจะได้ไหมเนี่ย
ผมว่าน่าจะไม่ได้ เพราะว่ามัน พื้นมัน พื้นมันแห้งนะครับกลัวมันฟรี ดูครับ
ทำไงลองดูดิ
กลัวมันฟรีเลยอ่ะ
นี่โชเฟอร์ รถบัสเลยนี่
โอ้
<laughs> แต่แต่ไหนก็ไม่รู้
แต่มันมันน่าจะลงไม่ได้ครับอะ
ทำไง
เนี่ยมันดูน้ำมันมันฟรีมันดึงมันดันเข้าไม่ได้หรอก
ฮะ
<laughs>
ยังคิดไม่ออกเลยเอามาก่อน
นี่ฮะ มาเดี๋ยวมาคำนวณดูครับจะจอดไหน เนี่ย ลงได้แถวนี้ครับเพราะว่ามันที่มัน เนี่ย มันฟรีแล้วครับมันดันก็ฟรีเล่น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 เลยครับเนี่ย ขนาดรถผมยังฟรีเลยครับ ขับไม่ได้เอาเครื่องออกแล้ว มีแต่ตู้ อ่า แปดหมื่น
เอาให้คืนเลยไปเลย
<laughs> อันนี้กะที่ของป๋าเหรอ โอ้โหกี่ไร่นี่พึงไร่ไหม
ไม่เดียว
ไร่ไร่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ทำไมก่อนไม่กี่ตังค์เลย
เหรอโอ้โหกวาดซื้อหมดเลยเหรอแถวนี้ โอ้โหเดี๋ยวครับไร่เดียวครับติดถนน สี่เลน เศรษฐี ตำบลหินดาด ไป กินข้าวครับ เนี่ยขาหมูหินด่านเดี๋ยวเราไปกินข้าว ข้าวกันก่อนเอารถไปจอดนู่นเลย นะ เพราะว่าวันนี้รีบหน่อยครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวไปรับอีกคันหนึ่งนะครับอยู่ อยู่อยู่อะไรล่ะอำเภอ กุดลังครับ เอา เจ้าจะขึ้นมาอย่างจะขึ้นโบอย่างไปนั่น
บ่ย่าน
โอ้ อ่ารถไถเพิ่งแล้วล่ะ
นี่บ่อยากได้เงิน
ขนาดมัน ยังฟรีเลยรถผม อันนี้โอ้รถมา ตายตายตาย สิบล้อมาครับเฮ้ยรถ เนี่ย มา ใครเคยกินบ้างครับขาหมูหินด่าน
เอากูนึกว่าไปหมู่เขา
ฮะ
กูว่าเราไปร้านเก่า
ร้านไหนร้านเก่า
ตอนนี้เขาไปกินที่บน
นี่ฮะสัญลักษณ์ ผมเอามาส่งแกคันหนึ่งอยู่นะอยู่นู่นอยู่ครับอยู่ทางโน้นนะ คันหนึ่ง แต่ คันนั้นก็ไม่รู้แกทำร้านอาหารร้านกาแฟแล้วมั้ง จอดไหนแล้วทีนี้
กูพูดของกูเนาะ
แซ่
โอเค
ตันหน้าร้านหมดเหรอพี่
พูดมึงเห็นบ่
ฮะ
พูด แล้วลงไปต้นไม้นี่
ไปยังล่ะ
มันก็พุ่นตัวทีเราอยู่ผมมองกินเขาอยู่
นี่ฮะ
ต้องนั่นในทาง มันก็ตันนะ
โอ้
รถก็จะถอยออกไปเขา
คนเข้าประมาณน้อยๆเลยครับ
ต้องงมผม
เจ้าเว้าอย่างเดียวเนี่ยเจ้าซาเว้าก่อนนะ จมแบบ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 อยู่
น้ำจอดบ้านนี่อยู่
นี่เด็กก็จอดนี่ก็ได้ตัวไหนไหม มาน้ำรถห้างเลยเจ้า เหยียบปลาปลามันจะละโอ้ยลมมาเนี่ยพี่
ถอยขึ้น
ไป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  เพิ่งกันนะ ฝนตก ฮะ โอ้ยล้อหลังบ่ลมบ่เป็นอย่างดอก ฮะ
อะไรมึง
เออบ่เป็นอย่างดอก ได้ล้อหลังมันได้อยู่ มา เดี๋ยว กินข้าวครับ กินขาหมูอีกแล้ว <laughs> เมื่อเช้านี่ก็กินขาหมู ที่ บรบือวันนี้ก็มากินขาหมูอีกครับ เที่ยงเที่ยงพอดีเป๊ะเลยนะฮะไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวไปรับหัวหน้าสอนครับคลิปหน้าครับเดี๋ยวไปดูครับ โอ้สองเจ็ดพอดีนี่ โอ้โหโทรศัพท์ เยอะแยะเลยวันนี้ เนี่ยหัวหน้าสอนเดี๋ยวคุยกับหัวหน้าสอน ฮัลโหล
เหรอ เขาท่านเอาอะไรมาอยู่ไหมมึงสิไปทันตัวนี้
ฮะ
เขาท่านเอาอะไรมาอยู่ไหม เที่ยงกว่าเหรอ
เออเดี๋ยวก็จะกลับไปลากเอาก็ได้ดอก
มึงฮอดและบ่
เออกำลังฮอดเนี่ยกำลังถอยเข้าเนี่ย
อยู่อั่นหินดาดบ่
อยู่หินดาดนี่เดี๋ยวค่อยกลับเข้าไปลากเอาคันนั้นเจ้ากระท่าอยู่หันก็ได้ถ้าเขาบอมาเดี๋ยวลากกลับเมื่อไว้เห็นเฮือนก็ได้ดอก
เออ
เจ้านอนเลยเจ้านอนท่าอยู่หันเลย
โอ้โห
<laughs> ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายนะครับผมไปหาตู้รถบัสอยู่ก็นะฮะลองเข้ามาดูครับนะครับ คันนั้นไป